สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่การกำเนิดของ Super Dragon Ball Heroes ใน part ที่ 3 เรื่องราวการจุติของดราก้อนบอลมืด ส่งผลกระทบต่อเส้นเวลาเป็นอย่างมาก หน่วยไทม์พาโทรนั้นจะหยุดยั้งมหันตภัยสุดเลวร้ายในครั้งนี้ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ และเรื่องราวใน part ที่ 3 นะครับ จะเริ่มต้นที่ชายปริศนาผมแดงนั้น ได้มารับการโจมตีของเบจิโต้แทนจอมมารบู คงปล่อยให้ทำร้ายคุณบูไม่ได้หรอกดราก้อนบอลมืดผมคงต้องขอเก็บกลับไปก่อนนะครับ เมื่อหันกลับไปที่จอมมารบูนั้น จอมมารบูได้เปล่งรังสีที่ชั่วร้ายออกมา พร้อมกับเปิดหลุมดำที่เป็นช่องว่างของมิติ ฮีฮ่าฮ่า Hell Gate Smasher จอมมารบูนั้นได้เปิดช่องว่างระหว่างมิติ พร้อมกับจู่โจมชายผมแดงไปด้วย จากการจู่โจมนี้ทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบถูกทำลายไปจนหมด อะไรกันเนี่ย หนีกันไปได้หมดเลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตัดมาที่ทาเลสผู้ได้รับพลังแห่งดราก้อนบอลมืดกำลังจะปะทะกับชายสวมหน้ากากในยกที่สอง เอาละทดสอบหน่อยดีกว่า ร่างจุติแห่งพลังมารของข้า ไม่ต้องออมมือ ราชาหน้ากากมืด และแล้วการต่อสู้ยกสองก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ แต่ในครั้งนี้ราชาหน้ากากมืดนั้น ได้จู่โจมทาเลสเข้าแบบเต็มเป่า ทาเลสที่โดนจู่โจมแบบหนักหน่วงนั้นกระเด็นลงไปกระแทกพื้น อ้าวอ้าวพลังแห่งดราก้อนบอลมืด มีแค่นี้เองเหรอ ดูเหมือนจะน่าผิดหวังนิดหน่อย ใช่ไหมซันซ่า ครับท่านจอมมารตัวกระจอกยังไงมันก็กระจอกวันยังค่ำทาเลสนั้นได้ถูกเล่นงานจนไปกระแทกกับต้นไม้ และตอนนี้เองทาเลสได้กินผลเทวะเข้าไป และในเวลานั้นเองพลังแห่งผลเทวะ และพลังของดราก้อนบอลมืด ส่งผลให้พลังมารของทาเลสนั้นพุ่งขึ้นสูงมากไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกันเนี่ย พลังแห่งผลเทวะและดราก้อนบอลมืด ได้กัดกินร่างกายของทาเลสไปทุกอนูเซลล์ และจากนั้นทาเลสได้โจมตีใส่ราชามืดทันที มาได้ดี ซันซ่าฝากหน่อยนะ เมื่อพูดจบซันซ่านั้นได้ซัดพลังสวนกับทาเลสทันที บังอาจนักเจ้านี่ เสียงคลื่นพลังของซันซ่าและพลังของทาเลสนั้นกระแทกกันจนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว ทาเลสซึ่งอยู่ในโหมดที่บ้าคลั่งแบบเต็มพิกัด พอแล้วราชาหน้ากากมืด ข้าได้เห็นพลังแห่งดราก้อนบอลความมืดจนเพียงพอแล้ว และในวินาทีนั้นเองราชาแห่งความมืดได้ซัดพลังขนาดใหญ่ไปที่ทาเลสจนทำให้ร่างของทาเลสนั้นสลายไปเลย เหลือเพียงดราก้อนบอลมืดเท่านั้น ฮ่าฮ่ามาสิดราก้อนบอลมืด ด้วยพลังของเจ้า จะทำให้พลังของข้านั้นฟื้นฟูกลับมาได้อีกครั้ง และตอนนี้เองนะครับมาจิคาบาวได้ครอบครองพลังแห่งดราก้อนบอลมืดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกแล้วมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆครั้งแรกที่เห็นใกล้ๆเลยนะ นี่สิพลังแห่งเจ้าปีศาจมืดตัดมาที่สนามการต่อสู้ของมาจินบูอีกครั้งตอนนี้มาจินบูนั้นไม่อยู่แล้วนะครับเจ้ามาจินบูมันหนีไปได้ถ้าเป็นแบบนี้เส้นเวลามีหวังได้พังทลายหมดแน่เส้นเวลาที่มีจอมมารบูอยู่นั้นตอนนี้จอมมารบูกลับหนีไปจากที่นี่แล้วนะครับ น้อย เราอยากจะตามมันไปนักทำยังไงกันดีเนี่ยสัมผัสพลังมันไม่ได้เลย นี่เสียงตะโกนจากชายผมแดง ผมบอกให้ไหมครับ ว่าตอนนี้เจ้าหมาจินบูนั้นหนีไปอยู่ที่ไหน แกต้องการอะไรกันแน่ ทั้งโกคูและเบจิต้าก็กำลังยืนงงนะครับ เอ้าเรานึกว่านายโดนจอมมารบูระเบิดไปแล้ว หยุดก่อนทั้งปล่อยให้เจ้านี่พูดก่อน มีพวกคุณอยู่ผมก็สบายใจขึ้นหน่อยแต่จะเชื่อใจหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกัน เจ้าหมาจินบูตัวนั้นที่โดดดาบูล่าเข้าไปมันหนีไปนรกแล้ว และตอนนี้นรกเองก็กำลังย่ำแย่ แย่แน่ๆเลย ยังไงก็ต้องไปจัดการให้จอมมารบูกลับมาอยู่ในเส้นเวลานี้ให้ได้ เอาละเอาอย่างนี้แล้วกัน โกคูกับเบจิต้า ฉันน่ะจะเคลื่อนย้ายอาการบาดเจ็บของนายให้มาอยู่ที่ตัวฉันก่อนและนายสองคนไปตามล่าจอมมารบูในนรก จากนั้นทรังให้พาฉันไปพักที่หลังแห่งกาลเวลาก่อนเพื่อจะได้ไปฟื้นฟูพลัง เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญมากับผมได้เลย ไปอาละวาดในนรกกันตัดมาที่เหตุการณ์ในนรก ตอนนี้ชลูมและโทวะสองเทพมาร ข้ารับใช้ของเมจิกคาบาวก็มาถึงที่นรกแห่งนี้แล้วและในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่จาเนมบ้านั้นเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาแต่จาเนมบ้ากลับได้พลังแห่งดราก้อนบอลมืดในการต่อสู้ครั้งนี้จาเนมบ้าผู้ได้รับพลังจากดราก้อนบอลมืด ได้เปล่งพลังอันร้ายกาจออกมาชลูมได้เข้าโจมตีก่อนนะครับน้อยไอ้ไซสวะ ข้าน่ะจะเก็บวิญญาณของแกไปแต่เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ชลูมคิด เมื่อพูดจบชลูมก็โดนถีบจนกระเด็นไปจาเนมบ้าผู้ร้ายกาจนั้นได้กลายร่างไปอีกขั้นด้วยพลังแห่งดราก้อนบอลมืด แต่ชลูมก็ไม่ได้มีท่าทางจะเกรงกลัวแต่อย่างใด เอาละ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ วิญญาณของแกจะต้องโดนข้าเก็บเกี่ยวไปจากที่นี่ ในฐานะยมทูตแห่งนรก การต่อสู้กับจาเนมบ้าในร่างปกติก็ยากอยู่แล้วแต่ชลูมต้องมาเจอกับจาเนมบ้าที่ได้พลังแห่งดราก้อนบอลมืดมาครอบครองในที่สุดแล้วยมทูตชลูมก็ทำสำเร็จนะครับได้ตัดจาเนมบ้าจนขาดครึ่งและได้ฟันดราก้อนบอลจนกระเด็นหล่นออกมาฮ่าฮ่า นี่ใช่ไหมดราก้อนบอลแห่งความมืดที่อยากได้กันนักหนา ก็ไม่ได้ยากนี่นา คิดถูกแล้วที่ชวนชลูมมาด้วยและในจังหวะที่ดราก้อนบอลมืดนั้นกำลังถูกชลูมนั้นเก็บกลับไป มันก็มีพลังบางอย่างมาหุ้มดราก้อนบอลเอาไว้ แม้คุณโทวะผมคงให้ลูกแก้วอันนี้ไม่ได้หรอกครับ อะไรกันลูกแก้วมันแก หน้าตาแบบนี้ แกมันชาเมลนี่นะและเราก็รู้กันนะครับว่าชายปริศนาคนนี้คือเทพมารชาเมล ทำไมล่ะชาเมลจะทรยศเหรอแกน่ะย้ายไปอยู่ฝั่งพวกไทม์พาโทแล้วหรือไงนั่นมัน เราจำเธอได้นี่นา ที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้พวกไทม์พาโท ลูกน้องของไคโอชินแห่งกาลเวลาสินะ และแล้วตอนนี้การปะทะกันระหว่างเทพมารก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งพวกคุณทั้งสองช่วยไปหยุดเจ้ายมทูตนั่นที ส่วนผมจะเข้าไปเก็บดราก้อนบอลเอง และเมื่อชาเมลพูดจบโกคูก็ได้เร่งเร้าพลังขึ้นเอาละมาลุยกันได้เลย และแล้วนะครับศึกระหว่างยมทูตและหน่วยไทม์พาโทก็ได้เริ่มต้นขึ้นหน่อยเนี่ยเอาไอ้นี่ไปกินก่อนเลยก็แล้วกันการเก็บเกี่ยวที่ร้ายกาจของข้าและในจังหวะนั้นเองชลูมได้จู่โจมใส่พวกโกคูจนเกิดระเบิดเสียงดังแต่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นมาจินบูที่หายไปนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นและมันได้มาขโมยดราก้อนบอลแห่งความมืดไปเกือบลืมไปแล้ว ว่าเจ้านี่ยังอยู่ที่นี่นี่นะ นอกจากจะดูดกลืนดราก้อนบอลมืดแล้วยังขโมยพลังของจาเนมบ้าไปด้วย แย่แล้วเจ้าหมอนี่ และนี่คือมาจินบูผู้ได้พลังของดาบูล่าไปและตอนนี้มาจินบูนั้นกำลังจะดูดกลืนพลังของจาเนมบ้าเพิ่มเข้าไปอีกฮีฮ่าฮ่ามาเลย น้อยแกนี่เองที่ดูดท่านพี่ดาบูล่าเข้าไป ขายท่านพี่ดาบูล่าออกมาเดี๋ยวนี้นะ จากนั้นโทวะได้ยิงพลังใส่มาจินบูจนเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น เมื่อกลุ่มควันนั้นจางลงในเวลานั้นเองเผยให้เห็นแววตาที่ชั่วร้ายมากยิ่งกว่าครั้งใดและตอนนี้เองนะครับมาจินบูได้ครอบครองพลังแห่งจาเนมบ้าไปแล้วจากนั้นมาจินบูได้เปิดช่องว่างแห่งมิติขึ้นมาอีกครั้ง แย่แล้วมันกำลังจะหนีไป ชะลูม จัดการเจ้าพวกถามพาโทหน่อยส่วนฉันจะไปตามล่าเจ้านี่ หน่อย พลังแยกมิติอีกแล้วเหรอช่างน่ารำคาญจริงๆนี่ชาเมล นายช่วยถ่วงเวลาให้หน่อยสัก20 วิได้ไหมเราจะจัดการกับเจ้ายมทูตเองนายไปตามล่าเจ้าบูเถอะ เมื่อพูดจบโกคูก็หันไปทางเบจิต้านี่เบจิต้า มารวมร่างกันเถอะอย่าบอกนะว่าแกจะทำฟิวชั่นไอ้สภาพน่าทุเรศแบบนั้นล่ะนะถึงเบจิต้าของเรานั้นจะปฏิเสธแต่ก็ต้องยอมทำฟิวชั่นอยู่ดีเพื่อจะแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก่อนและแล้วการทำฟิวชั่นครั้งแรกของโกคูและเบจิต้าแห่งจักรวาลซีโน่ก็ถือกำเนิดขึ้นฟิวชั่น การทำฟิวชั่นในครั้งนี้ก่อกำเนิดโกจิต้าซีโน่ผู้ร้ายกาจ เราไม่ใช่ทั้งโกคูและเบจิต้าเราคือโกจิต้า
เราไม่ใช่โกคูและเบจิต้า เราคือโกจิต้า
มาไอ้ยมทูตมาสู้กัน
มาไอ้ยมทูต มาสู้กัน
และแล้วกำเนิดดราก้อนบอลฮีโร่ใน part ที่ 3 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับและในครั้งหน้านะครับเราจะได้พบกับโบลี่ลิงดำอสูรกายหน้ากากที่แฟนๆอยากเจอกันนักหนาและสำหรับในคลิปนี้นะครับในรายละเอียดจุดต่างๆและเรื่องชื่อของตัวละครถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมกันจนจบ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆเลยครับ